ขอโชว์หน่อย เดี๋ยวดูดูดูตัว R ดูตัว R ของน้องลูกว่าก่อน
โชว์ผลงานนิดนึง
เดี๋ยวให้ชมฝีมือของน้องลูกว่าเรา เป๊ะไหม เป๊ะปรบมือหน่อยได้ไหมคะ เป็นไง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัว I กับตัว N ของคุณพระของเรา
เรนฮิล
โอ้พี่แหนมทำฮิวเลยฮิวทั้งเขา มาทั้งภูเขาเลย
อันนี้เป็นฟอนต์สมัยโบราณ
ฟอนต์แบบดูแบบว่า ยึกยึกยือยือนิดนึงนะ ระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่เรารอสีแห้ง
ข้างในเราก็แปะไปตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเราก็จริงๆแปะไปเลยก็ได้นะคะ
แปะเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
แปะเลยใช่ ถ้าเกิดยังไม่แห้งอย่างเงี้ยเราก็แปะได้เลยไม่ต้องไม่ต้องแบบมาใช้กาวอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมโอเค
จริงๆจุดประสงค์ของตัว white chocolate คือเป็นเหมือนแทนกาว แต่ว่าอันนี้คือยังพอแบบหนึบๆอยู่ แปะได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่คุณพระเราก็แบบเลือกสีตัดกันสวยเลย สังเกตได้ว่าสุภาพบุรุษสองท่านเราจะมือสั่นมากเลยนะเวลาหยิบ หยิบขึ้นมาปุ๊บมือสั่นมาก น้องลูกว่ากับคุณขวัญได้ดูคล่องแล้ว
สนุกดีเหมือนกันนะ
ถ้ามันแห้งแล้วมันจะเนียน
อืม
อ่าเสร็จแล้วเราก็
เรียงป่ะต้องเรียง
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถือดีกว่าค่ะ
โอเค
ถือนะคะคนละสองไม้
เป๊ะ
จะลองสักสามรอบถึงจะพัก ไปฉีดยาจีน เขาไป ไปฉีดยาให้พี่ บอกว่าวันนั้นหาวันฉีดได้คลินิกไม่รับฉีด
ได้ครับ
คือเขาให้ยามา
All good.
ก็ให้หนูฉีดเองหนูฉีดเอง
Alright.
ไปฉีดโรงพยาบาลพระรามเก้า
งั้นต้องไปทางขวาหน่อยไหมเดี๋ยวมา
ได้ค่ะ ขยับมาขวามือนิดนึง ขวามือของทุกท่านนะคะ
อ่าลูกว่าเธอไปไหน
โอเค นะคะ เป็นอันว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เรียงคิวกันแล้วนะคะ
โอเค
เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือกับทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับคุณขวัญของเราด้วยเจ้าของร้านผู้น่ารักสาวสวยที่ขึ้นมาสาธิตของเราช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณขวัญลงไปพักสักครู่หนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ขออนุญาตค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปณิตานะคะผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์นะคะ ร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอเรียนเชิญคุณปณิตานะคะ ผู้จัดการศูนย์ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือคุณปณิตาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ก็ถือว่านะคะเราได้เห็นเวิร์กช็อปกันนะคะของทั้งสามท่านเลยเมื่อครู่นี้ทั้งคุณพระพี่แหนมและก็น้องลูกว่าของเรานะคะ ขณะพี่แหนมยังเอ่ยปากเลยว่าไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะแต่น้องลูกว่าเราดูแบบว่าดูได้เลยได้เลยนะอ่ะจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะดูทรงแล้วทำได้จริง อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตถือโชว์กันอีกสักรอบหนึ่งกับผลงาน เอาไป adapt ทำเองที่บ้านนะคือทางร้าน Pop Me Up เขาบอกว่าเป็น homemade และทำอยู่ที่บ้านสั่งได้ออเดอร์ได้ใครอยากจะได้เป็นแบบเป็นใจแอนเป็นลูกใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไปสั่งกันได้ในงานนี้ก็จะมีหลายร้านค้าเลยนะคะที่มาร่วมงานกับเราแล้วก็มีไอเดีย เจ๋งๆนะต้องบอกว่าเป็นไอเดียเก๋ๆพิเศษพิเศษที่วันนี้เนี่ยเขามาร่วมโชว์ภายในงานนี้กับเราด้วยนะคะก็ขอขอบคุณทุกร้านเลยนะคะ เมื่อครู่นี้คุณขวัญจากร้าน Pop Me Up นะคะอุปกรณ์เก๋ๆที่เราเห็นอยู่น่ารักน่ารักสีสันสดใส Sweet Heart Bakeware นะคะ อ่าซึ่งนี้ทุกท่านสื่อมวลชนนะถือว่าทุกคนเป็นสื่อมวลชนเลยช่วยเอาภาพนี้ไป ลงนะคะโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เราด้วย <laughs> ลงนี้คุณแม่มี Facebook ด้วยนะคะโอ้ยไฮโซ อืมรสจริงอะไรจริงนะคนนี้เนี่ยนะคะ คุณพี่ช่างภาพเราโอเคไหมคะโอเคนะคะขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณพระพักราด้วย Managing Director จาก Boutique Group Company ของเราขอขอบคุณคุณปณิตานะคะผู้จัดการศูนย์ของเราด้วยขอบคุณพี่แหนน้องน้องลูกว่าด้วยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวให้ทั้งสี่ท่านของเราลงไปพักกันก่อน ตอนนี้เนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงเวลาที่คุณแม่รอคอย ถูกไหมคะรู้แล้วทำไมคุณแม่ยังดูสาวอยู่ตลอดเวลาอารมณ์